ครับมีปัญหาอะไรครับ
มีทำแท้งคนหนึ่งค่ะ
อ๋อแค่นั้นเองใช่ไหมครับ
ปัญหาชีวิตคืออะไร
การเงิน
เมียป่วยไหมประกันการเงินครับ
เงินไม่ดีงาน
สุขภาพเป็นไงครับ
มี
สุขภาพเป็น
ประจำเดือนแล้วปวดแบบเหมือนคลอดลูก
เขาจะปวดประจำเดือนมากครับแล้วก็จะวูบอะครับ
มากปวดมาก
ปวดผู้หญิงใช่ไหม
ครับของผู้หญิงนะครับแล้วก็วูบจะวูบอะครับ
มีวูบด้วยเหรอวูบบ่อยเปล่า
ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่วูบปวดประจำเดือนมากกว่าปกติ
ไม่วูบ อ๋อ อ๋อมากกว่าปกติครับปวดมากกว่าปกติ
ครอบครัวโอเคเปล่า ครอบครัวโอเคสุขภาพเรื่องผู้หญิงเงินงาน มีกุมารเท่าไหร่มีแท้งเท่าไหร่
แท้งหนึ่งค่ะ
แท้งหนึ่ง
ใช่แท้งหนึ่งครับ
ไม่มีกุมารสักมีไหม
ไม่มีค่ะ
สักไม่มีรับขันมีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยท่านเทวดา เงินก็ไม่ดี งานก็ไม่โอเคครอบครัวโอเคเปล่า
โอเคค่ะ
ครอบครัวโอเค โรคประจำตัวผู้หญิงอ้าว เกิดจากเด็กหนึ่งคนหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ย เด็กเลยนั่นแหละนะ เริ่มส่งผลแล้วสิครา ปล่อยไว้นานหนาจะยืดเยื้อหนักกว่านี้แล
จะเป็นโรคที่ไม่พึงประสงค์หรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ย ตอนนี้ท้องไส้นั่นแหละหนอ เริ่มเห็นแล้วมดลูกนั่นแหละพอ บีบรัดตัวหนอแล้วสิเอ๋ย
เธอรู้สึกมันปั่นป่วนหรือเปล่า
ใช่ค่ะมันจะปวดเหมือนคลอดลูกอะค่ะ
มันปวดพิสดารแล้วใช่ไหม
ใช่
ไม่เป็นระยะไม่มีระเบียบแล้วในการปวดแล้วใช่ไหม
ไม่ค่ะ
แล้วแต่อารมณ์มันจะเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่ใช่ไหม
ใช่
เริ่มอาการแล้วเหรอท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
เอา รีบแก้จะได้รีบจบ เด็กหรือเปล่า
ใช่แล้วนั่นแหละนะ เพราะเด็กนั่นแหละครับ
เด็กไปวางทุ่นระเบิดไว้หมดเลย <laughs> นึกภาพป่ะ
ก็ใช่ครับ
มันก็ไปวางไว้เด็กก็ระเบิดตุ่ม ตุ่มตุ่ม
ครับโดนไปแล้วครับ <laughs> โดนไปแล้วครับ
อ้าวนี่พร้อมเหรอไง
พร้อมไหมครับ
ไม่ไม่ค่ะเมษาค่ะ
เมษาครับพร้อมเมษาครับ
เมษาจัดการให้ มีอย่างเดียวหรือเปล่า ท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
เด็กอย่างเดียวเลยพร้อมจ่ายและเมษาได้เจอหน้ากัน
15 วันน่ะท่านหนา
ขอรับ
15 วัน
ใช่หรือหญิงกันเล่าเอ๋ย
ทราบไหมครับไม่ทราบขอรับ
ไม่รู้พอพวกนี้ก็ไปตั้งแต่ยังไม่ถึงเดือน2เดือนใช่ไหม
กี่เดือนครับ
สามค่ะประมาณสาม
3 เดือนครับ
ประมาณนี้แหละ 2-3 เดือนน่ะซึ่งยังไม่รู้เพศอยู่แล้วใช่ไหม
เข้าใจว่าอย่างนั้นครับคุณต้องแขนขา
อ้าวท่านเทวดา ไม่รู้เพศแต่ว่าเป็นหญิงใช่ไหม
เป็นหญิงค่ะ
เป็นลูกเธอชื่อหญิงเป็นหญิง อ้าวเธอไปทำอะไรวางระเบิดไว้หรือเปล่า
ไม่ได้มีระเบิดค่ะหลวงตา
ให้มันพุให้มันพองให้มันปวดให้มันอะไร
แค่ทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดนะหลวงตา
เหรอหลายจุดเหรอ จุดเดียว
หนูก็พยายามทำหลายจุดแต่ว่ามันยังไม่ประสบผลสำเร็จ
อยู่ในขั้นทดลองอยู่
ค่ะทำไปเรื่อยๆไม่มีวันหยุดนะจ๊ะ
ขยันด้วย
ขยันจ้ะ
ตามนี้ รับทราบไปด้วยงานไม่มีใช่ไหม
จ้ะ
เพราะฉะนั้นก็ซ้อมไปก่อน
จ้ะ
เขาจะขอจ่ายจะได้จบ
จ่ายอะไรจ๊ะ
ให้เธอไปเกิดไง
ไปเกิดใหม่เหรอคะหลวงตา
ใช่
ไปเกิดได้ด้วยเหรอคะ
นี่ไงเขาตั้งใจบวชให้เลยไงเทวดาเขาบอกแล้วไง ว่า15 วันใช่ไหม
15 วันครับ
ชื่ออะไรจ๊ะ
วราพรค่ะ
วราพร
วราพรครับ
กินเบอร์เกอร์กับสปาเกตตี้ค่ะ
กินเลย
กินข้าวเหนียวหมูปิ้งค่ะ
สปาเกตตี้
กินก๋วยเตี๋ยวค่ะ
อ่า
พอแล้วค่ะ
ขนมนมน้ำอะไรยังไง
ขนมเหรอคะ ขนมก็กินเค้กก็ได้ค่ะหลวงตากินขนมกรอบๆกินช็อกโกแลตกินไอติมกินไอศกรีมค่ะ
เอาไปซื้อในเซเว่นแล้วกัน
น้ำก็กินน้ำแดงน้ำเป๊ปซี่น้ำโค้กน้ำปั่นก็ได้ค่ะ มีเยอะแยะเลยน้ำให้กินเนี่ย
ตามนี้ไปซื้อในเซเว่น เสื้อผ้าแบบไหนสไตล์อะไร
เสื้อผ้าเหรอคะ เอาค่ะหลวงตา เอาชุดหนึ่งเสื้อยืดกับกางเกงยีนค่ะ เอารองเท้าผ้าใบค่ะ
เสื้อยืดเกงยีนเด็กหญิง5-7
ครับ
ขวบ เรียบร้อยปล่อยสัตว์หรือเปล่า
ไปค่ะหลวงตา
เอาอะไร
ไปกบ3 ตัวพอแล้วค่ะ
กบ3 ตัว
ค่ะ
สังฆทาน1 ชุด
ครับ เรียบร้อย
จบไปได้ แล้วก็ ไปทำให้เขาเป็นปกติก่อน อย่า
หนูไม่ใช่คุณหมอนะหลวงตา
ไม่จะไปวางระเบิด
หนูไม่มีระเบิดมีแต่มือเปล่าๆ
อ
ไม่ต้องไปรู้แผล
ย่าไปทำอะไรให้มันเขาต้องเขาเรียกอะไรผิดปกติมากมายตามนี้
อ๋อ
มีอีกเรื่องหนึ่งพอดีว่าวันสักพักหนึ่งแล้วค่ะ
ดังๆนะครับ
สะบัดชุดแล้วมีเหมือนใบไม้แต่ว่ามันม้วนๆเป็นเกลียวๆหลายๆม้วน
ผ่าตาอีก
อ๋อไม่ใช่ครับเขาสะบัด
สะบัดชุดอะค่ะ
ชุดออกมาแล้วมีใบไม้ออกมาครับใช่ไหม
แล้วมันเป็นแบบเหมือนไหม้ๆอะค่ะ
ที่ไหนอ่ะใบไม้ออกมาที่ไหน
ก็
ออกจากชุด
ออกจากเสื้อ
ออกจากเสื้อผ้าเขาอะครับ
ออกจากเสื้อ
ในเสื้อผ้าเหรอ
ใช่ครับใบไม้มันออกมาแล้วแบบ
แต่เป็นใบไม้แบบม้วนม้วนแบบ
ม้วนถูกม้วนใช่ไหมตั้งใจถูกม้วนว่ะ
เหมือน เป็นม้วนเป็นเกลียวติดกัน
คล้ายๆม้วนใบพลูใบอะไรอย่างเงี้ย
เหมือน อ่าใช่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 
อ่าอ่าอ่าครับ
คล้ายๆพวกม้วนใบพลูใบอะไรเขาคิดว่าเขา
แล้วมีรอยไหม้
ใช
จะโดนของหรือเปล่า
่
เห็นสิ่งปกติเปล่า
ไม่รู้เรื่องเหรอหลวงตา
อันนี้ของเราหรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหม
มีใครแวบๆเข้ามาเปล่า
ไม่นะคะ
อ่ะ
ไม่มีใครแวบเข้ามา
มี ชี้ก่อนเลยครับ
ค่ะ
แล้วเธอมีอาการไงบ้างตอนกลางคืนนอน
มีไหม
ไม ค่ะแต่ว่า
ยังไม่มีอะไรเพียงแต่ว่ามีสิ่งแปลกปลอมให้เห็น
ใช่ที่
ใช
ภายนอก
เขาเห็น่ออกมาครับ
ถ้าเธอยังนอนหลับฝันดีก็ไม่มีปัญหา
แต่ว่ามันส่งผลให้การเงินสะดุดไม่ประสบความสำเร็จหรือเปล่าคะ
นี่
เด็กครับเด็ก
การเงิน
จ้ะ
การงาน
จ้ะ
สุขภาพ
จ้ะ
ครบแล้วใช่ไหม
จ้ะ
นี่ตามนี้
ผมไม่นั่ง
ไม่ต้องไปหาที่อื่นเลยใช่ไหม
ไม่ต้องหรอกหลวงตา
<laughs> ไม่มีใครแย่งงานอยู่แล้วใช่ไหมงานนี้ทำได้คนเดียว
จ้ะ จ้ะ
ตามนี้เลยใจยัง
ครับ
ไม่ได้
สมมติ